สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผม บรรยากาศยามเช้าฟ้าครึ้มๆพี่น้อง เมื่อคืนกับฝนริน พาพี่พาน้องมาเบิ่งบ่วง เบิ่งบ่วงดักหนูครับผม หาบ่วงดักหนูไว้ ไปตั้งสระนี่แหละ เมื่อวาน ย่างมาเหรอ คิดว่าหนูมันสิอยู่พี่น้อง ว่ามันโกย จะสิมีบ่มีบ่ ลองใส่ถิ่มไว้ครับผม หามันหมาน ฟังสากับหกครับผม เป็นหญ้าคา อากาศเป็นหนาวๆครับผมมื้อนี้ ฟ้าครึ้มๆ อากาศเย็น ใส่อีกข้างนึงครับผม หญ้าคาก็ ไม่ยาวหรอกครับผมมันสั้น คือปีก่อนผมปีก่อนผมยาว บ่ได้เกี่ยว ไปมุ่งเลย ไปมุ่งเถียงนาไว้นั่งเล่นครับผม ช่วงหน้า หน้าแล้งหน้าร้อน นั่งกับไอ้ กระท่อมหญ้าคานี่เย็นดี ก็มีโอ้พี่น้องหกกัก เอานี่ก็บ่ถือพี่น้อง จำหมานบ่ บ่ถือครับผม หกหลายก็บ่ค่อยกล้าย่างไว้เด้พี่น้องย้าน <laughs> ย้านย้านพ้องู หาย่างเมืองข้างๆเอา ถ้ามันถูกมันก็ดิ้นครับผม หนู โกยเราก็ปิดปิดรูเจ้าของพี่น้อง ว่าเขาโกยแล้วก็ปิดรู ปิดรูไว้ เขาเจ้า มาดักไปกินหมดหรอมั้งหนูนี่ หาอยู่หากินครับผม หากิน แบบบ้านๆเฮานี่แหละ หากินหนู กินปูกินปลาไปซั่น อยู่บ่หนู ห้อยโกยอยู่ผม ห้อยเขามาเคี่ยกิน ผมหันไปน้องว่าสิ มันมีอีก มีอีกรูหนึ่งครับผมดูอัน อยู่ต้นโพข้างข้างข้างฝั่งสระแหละ มีห้อยเคี่ยอยู่ ผมก็ใส่ไว้หันละอันหนึ่ง เอาไปลักไว้หน้ารูเลยตรงนั้น หน้าทางเขาออก ตอนแรกคิดว่าเขาสิมาอยู่นี่เด้อ นี่มันก็ห้อยโกยขึ้น ห้อยเขาหากิน ปลาก็ เห็นแตหนวดเห็นแตหนวดปลาดุกครับผม หนวดปลาดุกปลาหมอ ปลากับปลาหลายหรอกพี่น้อง ไปครับผมไปเบิ่งอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอยู่ฝั่งสระ อยู่ ใต้ต้นโพธิ์แหละ ต้นโพต้นไทรมันออกหน่วยเต็มอยู่ หมวกม่วง หมวกม่วงก็ดกเลยพี่น้อง ก็สิไม่กินสมอยู่จังมื้อ นึงถ้าเบิ่งหมวกม่วงก่อน โอ้ยเหลือพอกินเลยครับ ม่วงปลาครับผมหมกม่วงปลา กินกับแจ่วปลาแดกบองโอ้ เป็นแบบ มันไล่ไหลเดี๋ยวสิมา สิมากินจักมืออยู่ครับผม ดกคักเลย มันน้อยๆนี่ เป็นพวงเลย พี่กายพี่กายบ่เป็นหน่วยครับผม บ่เป็นมาสองปีแล้วล่ะ แต่ว่าปีนี้เป็นหน่วย ถ้าช่วง ช่วงที่ ม่วงสุกนี่ สิหล่นเต็มนี่แล้วทีนี้งัวบ่ไปไสพี่น้อง มักคักงัวผม ถ้าปล่อยมาแล้วก็นี่แล่นมานี่โลดมันกินมะม่วง มันกินมะม่วงสุกที่มันหล่นครับผม โอ้ดกคัก หน่วยน้อย สูงครับผม เป็นพวงเลย นะดกคัก หมูตาดกคัก ผมจะพามากินสมจักมืออยู่ แล้วผมไปเบิ่ง หนูผมดักไว้หน้าสระโอ้โห ดินแล้วพี่น้อง ดินแล้วดินแล้วดินแล้ว มันบ่ล่ะ โอ้ผม ไปหูลางพี่น้อง เขาไปหูลางผมมัดไว้เด้ครับผมเพราะว่า มันอยู่ฝั่งซ้ายก็เลยยันถ้าถือแล้วเขาจะยันยันเขาตกเนาะนี่ครับผม เกี่ยวอะไรกับมันเนาะนี่เนาะ ขออนุญาตหยุดคลิปก่อนเด้อครับผม ดึงไปอยู่หูลางครับผม นี่เขาอยู่หูนี่ผมดักใส่หูนี่ คุณ ดึงลวดเข้าไปในหูลาง เนาะ ยังล่ะ โอ้ทางพ่อนพี่น้อง ทางพ่อนครับผมอุ้ย ตกใจ ทางพ่อนครับผมเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง ทางพ่อนครับผมก็เลยคิดว่าต้นหนู เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดคลิปก่อนครับผม เดี๋ยวขึ้นมาแล้วพี่น้อง ทางพ่อนครับผม ดักหนูเด็กทางพ่อน ไม่ถึงจะว่ากันได้ครับผม นี่ชีวิตมันชีวิตบ้านๆนี่สิแหละครับผมหากิน หาอยู่หากินหากินหนู กินปูกินปลาไปสั่นแหละครับผม เอาครับคลิปนี้กับฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายที่เขามาให้กำลังใจ คลิปนี้หาอยู่หากิน ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ